แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะคือเราจะเห็นมันแบบครึ่งตัวแวบๆจากจากต้นไม้ดังนั้นเนี่ย
ครับ ใช่โคตร โคตรน่ากลัว
ดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย จะให้มันอยู่ดีๆเนี่ยจะให้มันจุมปุ๊บอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้นั่นหมายความว่าน้องอ่ะถ้ามันไม่อยู่หลังต้นไม้พุ่มอะไรเนี่ยมันก็ต้องอยู่พุ่มหนึ่ง
อ่า อ่า
ถูกเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าอ่ะเราอย่าลืมว่าในในท้ายสุดอ่ะในในมุมของคนดูอ่ะเรารู้แหละว่าไอเนี่ยมันแกล้งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ณ moment ตรงที่มันเอาไปฉายหลอกในงานคริสต์มาสอะ มันต้องมันต้องน่ากลัวไงมันต้องสมจริงเราพูดถูกป่ะ
ใช่ ถูกครับ
เนี่ยเช่นเผลอๆเนี่ยมันอาจต้องแบบ มันอาจต้องแบบ เนี่ยหลบอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้ว แบบฟึบ แพนมาอย่างเงี้ย
อืมจะแอบยังไงดีนะเพราะว่าเขามีพวกเขามีไฟฉายกันนะสิฮะ
อะไรนะ
แล้วจะแอบยังไงให้มันเนียนคิดดี
ไม่ไงประเด็นก็คือว่าประเด็นก็คือว่ามันอาจจะต้องแบบ เนี่ยอยู่อยู่แบบหลังต้นไม้แบบ
แป๊บนึงนะครับพี่
อะไรอย่างเงี้ย
ตรง มันมีต้นไม้อีกต้นนี้อยู่ฮะ
ไออุ่นแสดงว่าเองยังไม่ได้บล็อกอะไรมาเลยใช่หรือไม่
คือตรงตรงในป่าผมไม่ได้บล็อกเลยครับคือจริงๆอ่ะมันมี มันมันมีพุ่มไม้อยู่แต่ว่ามันมันไกลแบบ ไกลชิบหายเลยครับอาจารย์พี่แบบไกลมาก
แต่ในท้ายที่สุดมันก็เป็นทางตันนี่
ๆใช่ครับ
ระวังนะลูกตรงนี้ลื่น
ได้ฮะ
เบรกเกอร์ก็เอาไม่อยู่
จริง
ถูกไหมอะไรอย่างงี้สมมุติตะกี้ถ้า
ครับอัพอะไรนะครับ ฝนตกแล้วครับ ครับอาจารย์พี่
สมมติสมมติตะกี้ถ้าเราไม่ทักขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่บล็อกที่อุ่นจะให้คอฟฟี่อยู่เนี่ยคือยังไงคือตรงไหน
ครับ มัน
จะให้จะให้มันทำยังไงยืนอยู่กลางถนนเลยอย่างนั้นเลยเหรอไม่ได้ถูกเปล่า
ไม่ได้เหรอ ผมใช้มันยืนอยู่เฉยๆอะ
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยมันมันส่องมาอย่างเงี้ยมันเจอมันก็เห็นแล้วดิวะถูกเปล่า
แบบ อ๋อใช่ใช่ใช่
มันต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวที่แอบ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเร่งให้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสมสมอ่ะคืออย่างอย่างในป่า อ่ะนายนายยืนอยู่ตรงนั้นนายยืนอยู่ตรงนั้นนะครับสมมติเราขออนุญาต เนี่ยแล้วแล้วนายลองแพนมาดิ
อาจารย์พี่เอาไปฉายลงหน่อยได้ไหมฮะ
อ่าได้
อุ้ย
นึกภาพออกป่ะ แล้วแบบ
อืม
มันถึงมันถึงจะมันถึงจะน่าแต่ว่าถามเราเราคิดว่า
มีคนเรียกเบสหรือเปล่าครับ
ไม่ควรจะอยู่ฝั่งนั้น เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันเป็นเหว
เบสครับเปิดรถให้หน่อยได้ไหม
ใช่
มันลงไปดังนั้นฝั่งเนี้ยไม่ได้ตัด
สักครู่นะครับ
ฝั่งนี้ดีกว่า
ออกไปเลยอันตราย ถูกต้องก็ต้องอยู่ฝั่งนี้
เปิดรถรอบนั้นแล้วครับ
นะครับ เนี่ยหรือหรือหรืออย่างน้อยเนี่ย สมมุติมันขึ้นไปยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วกล้องมันแบบมันแพนแบบ ไปอย่างเงี้ยแล้วเจออ่ะ ถูกไหมครับอ่ะสมมติสมมติไม่ว่ามันมันจะยืนอยู่ตรงไหนก็ตาม
อืม
สมมติพอมันเจอ พอมันเจอเสร็จเนี่ย blocking ตะกี้ที่อุ่นว่าไว้คืออะไรนะไอ้พวกไอ้พวกแก๊งอีกสามอันคือวิ่งหนีถูกไหม
ใช่ฮะ ผมมันมันมันต้องมันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ก่อนครับอาจารย์ที
อ้าวโอเค เออ
มันต้องตกใจก่อน แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วย
เออเออ
แล้วหันไปหาวินัทหันไปหาเจมส์พวกมึงเห็นไหมพวกมึงเห็นไหม
โอเค โอเค
แล้วก็เพื่อหันไปหาสองคนนี้เพื่อให้เพื่อรอเวลาให้คอฟฟี่เดินลงมา
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วมาหยุดอยู่ข้างๆ แล้วก็ค่อยหันไปใกล้ๆพร้อมแบบ
โอเคแล้วคราวนี้ก็วิ่งเป็นป่าราบอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยอ่ะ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 เราไม่รู้นะ แต่อ่ะที่แน่ๆเราได้แล้ว เราว่าคอฟฟี่มันจะคุกจริงไหมอะธนาสมมุติสมมุติถ้าถ้าคอฟฟี่ยืนอยู่กลางถนนเลยอะเราว่ามัน
มันจังไรไปหน่อย
เออเราว่ามันเราเราว่าคือมันมันเหมือนกับเนี่ย
ดูกาก อืม ใช่ไหม
มันถ้าคนส่องมาในเชิงนั้นอะมันดูมันก็เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะได้ได้ได้
ทีนี้ทีนี้นายนายต้องบล็อกมาว่าอยากจะให้ไอ้เจ้าคอฟฟี่อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตรงไหนเนี่ยเรา
เออ